ดีครับหวยฮานอยนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันพุธนะ รอบ ห้าโมงครึ่งมีอะไรบ้างนะครับ โอเค นี่ก็คือรอบห้าโมงครึ่งนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ รอบหกโมงครึ่งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เก้าสามครับ สี่เก้านะครับ สองสองครับ สี่แปดนะครับ สี่สี่ครับ สามสี่นะครับ สี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้าครับ ต่อมานะครับ รอบทุ่มครึ่งนะครับ หนึ่งห้า ห้าเก้า เจ็ดเจ็ด ห้าหกครับ ต่อมา ห้าห้า หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่อ่ะอันนี้ก็คือฮานอยนะครับเราก็ไปกันเร็วพอสมควรเลยนะครับวันนี้ เพราะว่ามันก็ต้องมีการทำนายหลายๆตัวนะครับอย่างตัวหวยมาเลยด้วยนะครับซึ่งบางคนก็ติดตามหวยมาเลยอยู่นะครับจะมีออกทุกวันพุธเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแต่ช่วงนี้ผมก็จะทำแต่แค่เฉพาะวันพุธนะครับสำหรับหวยมาเลยเนาะถูกใจตัวไหนก็กดเข้าดูตัวนั้นได้เลยนะครับแต่ถ้าจะไม่อยากให้พลาดนะครับก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกดหัวใจกดไลค์นะครับให้กับ YouTube ทางช่องเลขรวยหวยเงินล้านนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ